นี่คือ skin ม่วงของ Lucky Guy ที่ทุกคนสามารถได้รับกันแบบฟรีๆเลยนั่นเองฮะ skin นี้มีชื่อว่ารังสีปริศนา X เพียงแค่เพื่อนๆเดินเส้นทางเต่าให้ถึงจุด 1528 ก็จะได้รับไปแบบฟรีๆอย่างที่ผมบอกไปเลยนั่นเอง ตัว skin จะมาในโทนสีขาวเหลือบไปทางสีเงิน หน้าตาของ Lucky Guy ดูเป็นหนุ่มขึ้นมาพอตัวเลยครับ แถมร่างกายของเขาเหมือนจะถูกสร้างมาจากเหล็กกล้าอีกด้วยฮะเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะเล่น skin ใหม่ล่าสุดของ Lucky Guy ให้ทุกคนได้ดูสัก 2-3 เกม รูปเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ม่วงฟรีใหม่ล่าสุดของ Lucky Guy บนเส้นทางตะกะครับ skin นี้มีชื่อว่าปริศนารังสี X เดี๋ยว item ชิ้นแรกเราต้องเอาปืนอยู่แล้ว โอเค ขอปืนได้น้ำหอม ส่วนขาวดำไม่ได้ขอมาทำไมก่อน Hunter เนียหมี โอเค ตรงนี้มีไม้ให้เล่นโย เหมือนไกลว่ะ ผมมีน้ำหอมต้องฉีดไปหนึ่งที ยังไม่โดนไอ้น้อง ขอย้อนรอยหน่อยได้เปล่าล่ะ เฮ้ย เกินไป เกินไป เรามันเกินไป ไอ้น้อง เรามันเกินไป ยังไงสิ เอ้ย ไฟวิวไม่มา เอ้ย ใจเย็นไอ้น้อง ยังไง ยังไง โอ้ย มันกลับ ขอพับไปหนึ่งที โอ้โห มันโดน โอ้ย มันมีตีเร็วไง มันเลยตีโดน โอ้ my god เราหิวไม้ว่ะ เราหิวไม้เกินไป ตรงนี้มีหนึ่งไม้ มาไหม สอง สาม ตรงนี้น่าจะมีประมาณ5ไม้ 4-5 ไม้ มันเดินลายไหนของมันวะเนี่ย โอเค เดินลายหลังบ้าน หลังอัศจรรย์ ตรงนี้มีอีก2ไม้ เนี่ย รวมๆมี5ไม้น่าจะเล่นได้อยู่ มาทุกคน อุ้ยเดินติด เดินติด โอ้ my god เดินติด ได้นะ ผมข้ามทัน ปั๊บไปหนึ่งที มาดิ อุ้ยไฟวิว อุ้ยมันติด โอ้ my god โอ้โห แล้วไฟวิวไปติดแง่งอะไรเนี่ย โบ ไอ้ด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นแม่งพุ่งไปติดแง่งเฉยเลย โอ้ my goodness เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เครื่องที่สอง เครื่องที่สาม โอ้ยจะหลุด จะหลุด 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 โอ้ไม่หลุดว่ะ เกมนี้ผมมาโซโล่ครับ แล้วก็ผมไม่ได้ใช้ ID ตัวเองครับ ผมยืม ID น้องคัตตอนมานะ ID ผมวิ่งได้ประมาณ 1,300 กว่าๆนะครับ ยังไม่ปลดล็อกนะ เดี๋ยวอีกขาดประมาณสัก100-200 เดี๋ยวก็ปลดแล้วครับ ก็เลยยืมของน้องคัตตอนมาทำ skin ให้ทุกคนดูกันก่อนนะ มาแบตเตอร์ ขอเน้นเน้นขอเน้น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 โอเค เน้นมาก เน้นไปที่หัว เหลือไฟ อุ๊ย ชิบไก่ โอเค สวยเพื่อน ไฟวิวก็ไม่เหลือแล้วเราเพิ่งจ่ายไปเมื่อกี้ที่ติดแง่งเฮ้ยผมรอดได้ฟิวมาเด้ เล่นได้ครับ วนได้ครับเฮ้ย มันก็จะยาวเกินไปจะเอาร่มร่างขาวตีมันก็จะยาวเกินไปหรือเปล่าไอ้น้อง ยังไงสิเอาผมไปต่อนะ ยาวนะถ้าเกิดไล่ผมเนี่ย ผมบอกเลยเฮ้ยมีหมา ฮิกกับกับ ฮิกกับกับละฮิกกับกับไปละจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ ไปละจ้าเฮ้ยเหมือนเขาจะเปลี่ยน เขาเอาแบตเตอร์ละ มาทุกคน สิ่งที่เราควรจะต้องพูดตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ ระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วย <laughs> ไม่ทันได้พูดเลยไม่ทันจะได้พูดเลยโดนไล่ซะก่อน มาตอนนี้มีกล่องด่านนี้ผมไม่ค่อยชินว่ากล่องมันอยู่ไหนมั่ง เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสัก 2-3 เกมครับจะได้ดูแบบ item แต่ละชิ้นด้วยครับ มา เอาไอ้จ่อยมาฮิวก่อนรอบนี้แล้วเดี๋ยวเอาไอ้จ่อยไปรอประตูเลยเหลือเครื่องเดียวครับ ยื้อได้ประมาณ4เครื่องละสวยละ มาฮิวเลย แบตเตอร์น่าจะเล่นได้อยู่ ดู step เขาดูดีอยู่นะ เต็มถังครับเต็มถังโอ้ผมยัง ไม่ได้รื้อหาปืนนี่ว่าลืมทุกคน ผมลืมรื้อหาปืนไปจอย ไปรอหน้าประตูเลยลูก เดี๋ยวให้จอยเปิดประตูครับ เครื่อง 70% ครับไกลๆ Little Girl ถึงไปเลย80แล้วเครื่องน่าจะรอจุดเดี๋ยวเรารอโอ้มีคนอยู่หน้าประตูอ่ะ เดี๋ยวหมกไว้แถวนี้แหละ ไป รอประตู แต่ผมอยากไปรื้อปืนจังเลยอ่ะ รอบนี้ยังไม่ได้รื้อปืนเลย โอ้สั่งจุดเลยเหรอเอาจริงปะเนี่ย ยังไงสิ เครื่องเตรียมแบตเตอร์ โอเคต้องจุดละ โอ้โหโดนไล่ช่วงต้นเกมนิดเดียวโอ้ยตัวนี้มีกรองมาขอปืนหน่อย สวยครับต้องได้แหละปืนอ่ะโอ้แต่ปืนมัน 50% นะนี่ เราไม่ได้เลือกตั้งแต่แรก โอ้แต่ว่าผมว่า Little Girl ยากนะ Little Girl น่าจะมายากเดี๋ยวไปรอซับเพื่อน ได้บอโอ้แบตเตอร์มาแล้วนี่ โอ้แต่ Little Girl ไม่น่ารอดอ่ะมันไกลมาก ไปเถอะออกก็ได้นะออก3ก็ชนะครับเดี๋ยว จะได้ไปเล่นเกมอื่นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ รีบมีจ้าไปแล้วจ้า เดี๋ยวชุดมันสวยนะเว้ย ชุดมันดูอวกาศนิดนึงโอเคตีหน่อย สวยครับไป รอด3สวยๆ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 เพียงแค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้แล้ว แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
มาทุกคนเข้าสู่เกมที่2ระหว่างเล่นอย่าลืมดู skin พูดไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้พูด มาของชิ้นแรกเอาปืนขอบคุณครับขอปืนได้น้ำหอมอีกแล้วครับ 50% จริงๆ แต่รอบนี้ 100% ได้แน่แน่นอน 100% รอบนี้เราเจอกับอัศวินอาโคแบตลอเยอร์นะฮะกดเครื่องครับ ยาวนี่เดี๋ยวให้ดู skin รอบๆนะครับแล้วก็มือเขาเนี่ยเป็นแบบ เป็นมือแบบแขนจักรกลเขาเรียกว่าอะไรวะ มือเหล็ก ประมาณนั้นมันมีการ์ตูนอยู่เรื่องหนึ่งที่มันเป็นแขนจักรกลนะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้เว้ย เป็นมือประมาณนี้แหละ แล้วก็ตรงซี่โครงเห็นไหมตรง ด้านซ้ายมือตรงลำตัวก็เห็นเหมือนซี่โครงไปด้วย โคตรเท่ เขาบอกว่าชื่อรังสีปริศนา X ใช่ไหมถ้าเกิดต่อไปอาจจะมีแบบ Y C W รังสีหลายๆรังสีไง ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวไหมนะโอ้แกะขาเป๋เหรอ Ghost Man 50% แล้วเปิดเครื่องไป ก็ดู skin กันไปด้วยครับก็ จะบอกว่าไงดีมันเป็น skin ฟรีอะเนาะ เอาได้ก็เอาครับ แต่ว่ายังมีเวลาเหลืออีกเยอะนะครับกว่าจะ re-season ครับ อีกเป็นเดือนอะ โอ้ไกลไกลโอ้โหแม่งไกลทุกคนเลย เราต้องไปว่ะทุกคน ถ้าเราไม่ไปคือแม่งไม่ทัน โอ้ชิบไก่แล้วไม่ได้มีปลอกแขนไม่ได้มีแบบว่าลูกรักบี้นะ มา แต่ต้องจ่ายไฟวิวละมั้งดูจากส่งไม่งั้นไม่น่าจะทันเฟส มันจะดักหรือเปล่ามันจะเล่นกับเฟสหรือเปล่าไอ้แก่ตัวเนี้ย เขาไม่เห็นเหรอ เขาไม่เห็นเหรออ้าวขังตัวเองอีกอะไรของเขาวะนะ แกะขังตัวเองว่ะทุกคน ไอ้หยังก็ ไอ้ ลายเดิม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  อุ้ยเกือบไปเกือบอยู่ในวงเอ้า พังไม่ได้เพื่อนเราพังไม่ได้ว่ะ นายใช้ชีวิตของนายไปก่อนนะเราพังไม่ได้ โอเคอันนี้พังได้หมาขอหรือกองก่อน มาครับมาครับมาครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับดีแล้วหรือกงเสร็จพอดีอะ เฮ้ยมันเอาเลยเหรอเอาจริงเหรอ เฮ้ยผมมีปืนกับน้ำหอมนะครับ ผมมีปืนกับน้ำหอมนะครับผมมีของแบบฟูๆเลยนะครับโอ้ยมีกั้นหน้าต่าง ต้องฉีดว่ะ ไม่งั้นว่ารอตีดิ ย้อนรอย เหลือปืนหนึ่งกระบอก อ้าวหลงครับเรียบร้อยมีคนหลงกลเธอแล้วไปทุกคนปั่นเครื่องต่อโอ้ย ทำไมมีแต่แบบ hunter เขาไม่สนใจเราวะเดี๋ยวเราไปเก็บเครื่องเดิม อ้าวเครื่องเดิมเก็บไปแล้วนี่ว่า เครื่องเดิมมีเพื่อนซ้ำไปแล้ว Follow me โอ้ไม่มีข้อความว่ะใจ Follow me เหมือนกันไม่เจอ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องใหม่เลยค่ะ2เครื่อง ได้ปืนมาแล้วแต่ยังไม่มีจังหวะยิงเลย ตัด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  ตัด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 เหลือ2เครื่องสุดท้าย กดไปยาวๆโอ้ตัวเร่ง รหัสมาละเขาจับอัศวินนั่งได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ เหมือนเมื่อกี้เขาแบบไล่ๆเราแล้วเขาหลงอ่ะ ไอ้ skin เนี้ยผมอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปผมว่า แล้วอีกการมันดูโตขึ้นมันดูหนุ่มขึ้นอ่ะไม่รู้มีใครรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะ แล้วก็น้องๆเพื่อนๆคนไหนที่แบบได้แล้วรู้ว่าเกือบได้แล้วหรือยังไม่ถึงรู้ว่าเดินได้กี่ก้าวแล้วเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะใต้คลิปนะครับ ของผมนี่เกือบแล้วเกือบได้แล้วจะมีบางช่วงที่ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยแบบจะช้ากว่าชาวบ้านเขานิดนึง Hunter อยู่กับกายกรรม โอเคบิงเอาด้วยวะ บิงตีเซี่ยวเซี่ยวอะนะ เขาเพิ่งมาหัดเล่นหรือเปล่าแกะตัวเนี้ย ดูเขาเล่นแปลกๆดูเขาเล่นเปียกๆนะ อาจจะเพิ่งหัดเล่นหรือเปล่าเครื่องเตรียมนะครับ โอเค มาทุกคนเข้าสู่เกมที่3อย่างรวดเร็ว เกมเมื่อกี้ Hunter ยอมแพ้เกมเมื่อกี้ Hunter น่าจะไอ้นี่หรือเปล่าน่าจะ ฝึกเล่นแกะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะ rank เขาก็สูงนะเมื่อกี้ที่ผมดูก็ rank Manticore อยู่นะ น้ำหอมครับ โอ้เมื่อกี้ผมน่าไปเอาใต้ดินก่อนวะ น่าไปหยิบใต้ดินมาก่อนแล้วอันนี้แบบสต็อกเอาไว้โอ้โหขอน้ำหอมได้ปลอกแขน มันเหมือนอะไรติดตูดไหม <laughs> เหมือนอะไรติดตูดไม่รู้ว่าปลอกแขนสีดำ มันดูตลกยังไงไม่รู้ทุกคน มาดูว่ารอบนี้ปืนจะได้ยิงไหม รอบแรกหาปืนไม่เจอ รอบสองมีปืนแต่ว่า Hunter ยอมแพ้รอบสามได้ปืน เกมเพิ่งอยู่กลางๆเดี๋ยวมาดูว่ารูปเกมจะเป็นยังไง แต่ว่าเราไม่ค่อยได้โดนไล่เหมือนกันนะมีเกมแรกโดนไล่นิดนึง กดยาวๆ ปิปเปอร์หรอ Hunter อะไรอ่ะไม่ทันมอง ปิปเปอร์ไมไอ77เป็นอัศวินราตรี อัศวินราตรีกดยาวๆครับผมว่าแฟนๆของลัคกี้กายก็น่าจะชอบแหละอุ๊ยระเบิดหมดแต่ฝอยขอโทษครับ แฟนๆของลัคกี้กายก็น่าจะชอบนะ skin เนี้ย ผมว่ามันดูแบบล้ำดีอ่ะมันดูแบบอนาคตหน่อยๆยังไงไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ โอ้ มีแต่คนไกลๆว่ะ หวังว่าจะช่วยได้นะ เดี๋ยวฟรีเลนจะมาวันพฤหัสนี้แล้วเดี๋ยว ไล่มาโอ้ไล่ว่ะ ไล่สุด ไล่สุด โอ้มันวางปิปเปอร์แล้วมันก็ไปไอ้นี่ มันวางปิปเปอร์แล้วก็ไปเดี๋ยวฟรีเลนจะมาวันพฤหัสนี้แล้วนะครับ รู้สึกว่ากระแสฟรีเลนค่อนข้างดีมากนะผมว่าน่าจะสุ่มนะครับผมน่าจะสุ่มฟรีเลนมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะ เห็นกระแสมันค่อนข้างดีมากฟรีเลน ฮิมเมล กระแสดีจนแบบว่าคนพูดเยอะจนถึงแบบผมต้องไปหาแบบ การ์ตูนฟรีเลนมาดูอ่ะ ผมต้องดูฟรีเลนนะแต่ผมยังดูไม่จบนะ ไปทุกคนไปกันต่อเหงาเว้ยเกมนี้ อยู่อย่างคนเหงาเหงา ตรงนี้มีกรองขอน้ำหอมแล้วกัน ผมชอบใช้น้ำหอมกับปืนมากกว่า เครื่องเหลือ2เครื่องมีเครื่องหนึ่ง 50% อีกเครื่องหนึ่งไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวผมช่วยได้เดี๋ยวผมช่วยได้ โอ้ยน้ำมูกไหลขอโทษครับทุกคน เดี๋ยวต้องจุ่มอยู่แถวนี้แหละ มันมีวันเต็ดหรือเปล่าเนาะ วันเต็ดไหมไม่มีวันเต็ดไว้ ผมช่วยได้ผมช่วยได้ ปั่นไปก่อนเพื่อนโอ้โหมันว่าปิปเปอร์ ละรัว กล่องนี้อยากเปิดแล้วนะแบบ ไม่ค่อย safe เท่าไหร่ มาเพื่อนมา น้ำหอมหนึ่งปืนหนึ่งปืนเดี๋ยวใช้ยาจำเป็น น้ำหอมต้องมาก่อนมาเพื่อเราช่วยย้อนทันฟิวสวย ถ้าล้มเดี๋ยวเราโอเค มันเห็นนะเนี่ย มันเห็นนะเนี่ยเอ้ามันเห็นนะเนี่ยมันเห็นนะเนี่ยมันเห็นนะเนี่ย มันเห็นแล้วเนี่ย ยังไงครับบล็อกตายครับ เครื่องมึงจะได้56สวยตาบอด ต้องกดหัวถ้าเกิดโดนก็คือต้องกดหัวเลยอะ โอ้โหแม่งโดนได้นั่นไง มานี่เพื่อนกดหัว กดเลยเครื่องเท่าไหร่เครื่อง82กดหัวโอเคกดหัวกดไปกดไปอีกกดไปกดโอเคดึงมามันจะตีมันจะตีโอ้โห ต้องจุดว่ะ ต้องจุดเลยอะถ้าเกิดไม่จุดสองคนนั้นจะโดนอีก มาทุกคนได้อยู่ มาต้องโอเคโอ้แล้วตาบอดไปอยู่ตรงนั้น มีอุตุมาช่วยครับ มันโอ้โหมันกลับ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 ยังไงโอเค อุตุดันให้อยู่สวยครับ โอ้ไม่ดีว่ะ ไม่ดีว่ะมันตาแดงนี่แหละ โอ้ยชิปไก่แล้วมีกล่องไหมโอเคตรงนี้ หนึ่งกล่องประตูไม่น่าจะเปิดเสร็จนะผมบอกไว้เลย ลักบี้ เอาลักบี้ไว้หนีได้ประตูเสร็จไม่น่าทันอ่ะผมว่ามันน่าจะมา โอ้โหลักบี้แต่ก็ยังดียังเป็นปอกแขกก็ยังโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขาอยู่ประตูเขาอยู่ประตูเดี๋ยวผมแซบได้ โอ้ต้องถอยก่อนวะ ต้องถอยให้หูมันหายอ่ะถ้าเกิดหูอยู่มันไม่หนีแน่ มันไม่ออกแน่ โอเคสวย ทางนู้นระวังเด้อ ให้มันไปก่อนโอเคมันไปละ มันไปเราก็ไป ว้าวว้าวอันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องประดับอะไรเลยนะครับ ที่เห็นนี่คือเป็นเอฟเฟกต์ของ skin ล้วนๆเพื่อจะได้ตัดสินใจว่าเอ้ย เอาดีไม่เอาดีวะแต่ถ้าเกิดใครแบบเดินเต่าไม่ทันอะไรเงี้ย มันก็จะไปอยู่ในลูกแก้วแห่งความทรงจำนะครับก็ไปสุ่มได้แต่ว่าผมว่าเดินเต่าให้มันถึงดีกว่า มันไม่ได้ทำยากอะไรขนาดนั้นนะ โอเคน่าจะรอดได้ครับตาบอดได้จะตุย เปิดเลยเพื่อน สวยสวย สวยครับสวยมาฮิวปะ ฮิวกันเพื่อนมาฮิวข้างใน มาฮิวข้างใน ฮิวข้างใน สายฝนว่ะ สายฝนว่ะทุกคนนี่ โอ้เท่ว่ะ ยืนแบบว่าเหมือนบอยแบนด์แบบว่าพวกเคป๊อป พวกบอยแบนด์เคป๊อปเพื่อนออกไปแล้วหนึ่งคน นี่เดี๋ยวดูไง อ๋อรออยู่อ่ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับทางด้านของรังสีปริศนาเอ็กครับเพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนั่นเองครับ